ของ C-Site Focus พิกัดข่าวค่ะ วันนี้เครือข่ายสื่อพลเมืองชวนติดตามความเคลื่อนไหวของภาคี Saveบางกลอย ตอนนี้ก็ยังคงปักหลักชุมนุมกันอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะ คุณวิภาพรพาไปสำรวจสุขภาพของแม่น้ำวังที่จังหวัดลำปาง สุขภาพที่ว่านี้ก็คือคุณภาพของน้ำนั่นแหละค่ะ
ค่ะตอนนี้ต้องส่ายหน้าเลยค่ะเพราะว่าสุขภาพแม่น้ำวังที่ลำปางไม่ค่อยจะดีนะคะแต่ก็ได้เห็นภาพของภาครัฐชาวบ้านในพื้นที่พยายามช่วยกันแต่ดิฉันบอกเลยว่าเขาทั้งขุดทั้งตักทั้งหมักทั้งเก็บนะคะกรรมวิธีมันเยอะมากจะฟื้นสุขภาพเนี่ยดังนั้นข่าวนี้รายงานไปต้องบอกคุณผู้ชมกับทั้งสองท่านเลยค่ะรักษาตั้งแต่ต้นทางดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับ C-Site Focus พิกัดข่าวนะคะกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะวันนี้ยังคงโฟกัสกันสำหรับความเคลื่อนไหวใจกลางกรุงเทพมหานครและในศูนย์กลางอำนาจนะคะก็คือพื้นที่ข้างๆทำเนียบรัฐบาลค่ะเป็นความเคลื่อนไหวของชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยนะคะ ตอนนี้ภาคี Saveบางกลอยและขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า P-Move ยังคงปักหลักชุมนุมบริเวณข้างทำเนียบรัฐบาลถึงวันนี้ก็ 11 วันแล้วนะคะพวกเขายังคงรอติดตามการทำงานของคณะทำงานแก้ไขปัญหาซึ่งตั้งขึ้นมาโดยนายกรัฐมนตรีค่ะล่าสุดก็มีการปักหมุดรายงานความเคลื่อนไหวเรื่องนี้จากคุณฮารินะคะ ปักหมุดรายงานภาพนี้จากที่ประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลเล่าว่าเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาชาวบ้านบางกลอยแล้วก็มีการประชุมร่วมขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า P-Move เนี่ยค่ะหัวโต๊ะคนนี้เลยนะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานทีนี้ข้อสรุปมีการสรุปว่าลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินของชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่บางกลอยพร้อมจะนำผลการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เข้าสู่การพิจารณาของครม.นะคะมีกรอบระยะเวลาการทำงาน 30 วันเมื่อได้ข้อสรุปก็จะนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่อเมื่อวานนี้ถ้าประเมินจากข่าวก่อนหน้าที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าวงเจรจาวงประชุมเมื่อวานจะนำมาสู่ภาพของการพาชาวบางกลอยกลับบ้านดิฉันต้องบอกคุณผู้ชมว่าภาพไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเพราะสุดท้ายแล้วข้อเสนอที่ได้ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับชาวบ้านมุมนึงค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ นักวิชาการแล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนหลายคนนะคะที่ลงพื้นที่ไปที่ข้างทำเนียบไปให้กำลังใจและเมื่อวานภาพนี้เกิดขึ้นค่ะรายงานโดยคุณกอล์ฟพัชรคำชำนาญนะคะเล่าถึงภาพที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ก้องกิรติท่านเป็นอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็นคนหนึ่งที่เดินทางไปพูดให้กำลังใจชาวบางกลอยค่ะอาจารย์ประจักษ์นั้นอ่านข้อความระบุรายละเอียดที่น่าสนใจต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังเช้านี้อาจารย์พูดถึงสิทธิพลเมืองของชาวบางกลอยที่เท่าเทียมกับเราทุกคนนะคะ แล้วก็อธิบายถึงอคติความรุนแรงเชิงวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะทำให้เรามองคนไม่เท่ากันค่ะผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นใจความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านบางกลอยนะคะดังนั้นเป็นเรื่องที่เรายังคงต้องตามกันต่อค่ะจากเรื่องราวสถานการณ์ที่บางกลอยนะคะคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องที่น่ากังวลค่ะ หมุดนี้ดิฉันโฟกัสภาพจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะเป็นความกังวลใจที่รายงานกันมาอย่างต่อเนื่องถึงสุขภาพของแม่น้ำวังค่ะนอกจากเราจะได้เห็นภาพของแม่น้ำวังบริเวณจุดนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมลองชมภาพอีกภาพนะคะ อีกหนึ่งภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวของสุขภาพแม่น้ำวังเนี่ยค่ะ ภาพนี้นะคะคุณผู้ชม น่าเป็นห่วงไหมคะ น้ำดำเชียวละค่ะ เป็นภาพที่น่ากังวลนะคะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่น่าดีใจก็คือหน่วยงานภาครัฐชุมชนพยายามช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อฟื้นสุขภาพของแม่น้ำวังนะคะสุขภาพของแม่น้ำวังนะคะตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตในภาพจะเห็นว่าน้ำโดยรวมค่อนข้างนิ่งนะคะ มีการปล่อยน้ำด้วยนะคะจริงๆด้านบนของผิวน้ำพบทั้งวัชพืชสาหร่ายใต้น้ำก็มองเห็นพืชใต้น้ำอย่างชัดเจนนะคะบางจุดไปเจอว่ามีคราบอะค่ะลอยอยู่บริเวณผิวน้ำด้วยลอยกระจายอยู่ทั่วผิวน้ำบริเวณริมฝั่งก็ไปเจอว่ามีปัญหาการระบายน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะคะมีการระบายน้ำทิ้งจากพื้นที่บนบกน้ำทิ้งมีลักษณะขุ่นขาวไปจนถึงดำประการสำคัญคือมีกลิ่นเหม็นรบกวนด้วยนะคะแล้วยังไปเจอขยะค่ะคุณผู้ชมเป็นเศษถุงพลาสติกขวดแก้วเศษแก้วแล้วก็ขวดพลาสติกเศษอาหารก็เจอนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นริมฝั่งแม่น้ำวังแล้วก็บริเวณกลางแม่น้ำด้วยนะคะลองชมภาพจากการลงพื้นที่สำรวจกันหน่อยค่ะลงสำรวจคุณภาพน้ำของคนในพื้นที่ชุมชนท่ามะโอ จุดนั้นเป็นชุมชนเมืองติดริมน้ำวังเลยนะคะ เขาใช้วิธีการสำรวจตรวจสอบคุณภาพน้ำด้วยตนเองซึ่งเรียนรู้มาจากทีมเจ้าหน้าที่ส่วนวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางค่ะค่าที่พบว่าปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำมันน้อยมากๆเลยค่ะปกติแล้วมันควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 7-8 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตรแต่กลับพบเพียงประมาณแค่1มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเท่านั้นเองนะคะถือว่ามันน้อยมากค่ะเมื่อเทียบกับค่ามาตรฐานดังนั้นค่าที่เห็นตรงนี้แสดงถึงคุณภาพน้ำวังที่มีปัญหาคนในชุมชนริมน้ำก็พยายามเก็บบันทึกข้อมูลเพื่อจะนำไปทำงานต่อค่ะ
แล้วว่าก็คงจะต้องสื่อสารออกไปครับว่าคือตอนนี้ คุณภาพน้ำวังมีปัญหาเพราะว่าตัวทรัพยากรเนี่ยชุมชนไม่สามารถจัดการเองได้ในชุมชนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็คงต้องสื่อสารออกไปแล้วก็พยายามดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับมาหาทางช่วยกันหาทางแก้ไขเพราะว่าในตัวส่วนของชุมชนเองก็คงได้แค่สะท้อนปัญหากับแจ้งว่าตอนนี้มันมีปัญหาอยู่นะแล้วเราชุมชนมีวิธีคิดยังไงกับน้ำวังอะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นเรื่องของการดูแลขยะริมฝั่งน้ำอะไรเงี้ยครับนี่คงเป็นสิ่งที่ชุมชนสามารถทำได้ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมภาคประชาชนนะคะหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดลำปางพยายามที่จะเร่งแก้ไขปัญหานี้เช่นกันนะคะคุณอนุพงษ์ตาจีนะค่ะปักหมุดว่าตอนนี้ทางจังหวัดลำปางเร่งดำเนินการกำจัดวัชพืชในแม่น้ำวังแล้วก็มีการเพิ่มเครื่องจักรในการทำงานด้วยนะคะใช้รถแบล็คโฮลแล้วก็แพผลักดันวัชพืชค่ะมีการตัก ขุดแล้วก็เพื่อที่จะทำให้วัชพืชหลุดออกจากพื้นทรายที่อยู่ด้านล่างนะคะเขาใช้รถแทรกเตอร์ค่ะดันรวมกองวัชพืชทั้งหมดก่อนที่จะให้แพติดเครื่องยนต์ดันต่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ชักลากด้วยบวบราวไม้ไผ่ดึงเข้าฝั่งค่ะ จากนั้นก็ใช้รถแบล็คโฮที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะคะตักวัชพืชขึ้นมาบนฝั่งให้มันสะเด็ดน้ำจึงจะสามารถขนถ่ายไปยังลานหมักปุ๋ยได้เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์กันต่อเห็นไหมคะคุณผู้ชมขั้นตอนในการฟื้นสุขภาพดูแลสุขภาพแม่น้ำวังมันไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะดังนั้นการดูแลตั้งแต่ต้นทางดีที่สุดสำหรับตอนนี้ค่ะเป็นบทเรียนให้แม่น้ำสายอื่นๆได้ดูแลสุขภาพของแม่น้ำด้วยนะคะแต่หลังจากนี้สำหรับสถานการณ์ที่ลำปางหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนเขาจับมือกันสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะชุมชนริมน้ำอันนี้เป็นนกลไกสำคัญจะฟื้นฟูสุขภาพแม่น้ำวังให้กลับมาให้ใสสะอาดอีกครั้งหนึ่งเราเองติดตามข่าวนี้ก็รอชมภาพน้ำใสๆสวยๆจากริมฝั่งแม่น้ำวังเช่นเดียวกันนะคะจากเรื่องของคนริมน้ำค่ะเรื่องราวต่อไปไปดูของเรื่องคนริมทางรถไฟในภาคอีสานกันบ้างนะคะยังคงอยู่บนสุขภาพใจที่ไม่ค่อยดีอะค่ะกังวลเรื่องความมั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยเราจะไปโฟกัสความเคลื่อนไหวพิกัดนี้จากคุณนุจรินทร์นามุนทานะคะเป็นนักศึกษาสาขาพัฒนาชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะคุณนุจรินทร์เธอลงพื้นที่ไปเรียนรู้ไปฝึกงานกับทางเครือข่ายเพื่อนคนไร้บ้านจังหวัดขอนแก่นซึ่งระหว่างที่ลงพื้นที่เก็บข้อมูลชุมชนหนองแวงใหม่เนี่ยนะคะในพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นเธอก็ได้ไปศึกษาชีวิตปัญหาของชุมชนเปราะบางในเมืองหวังนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งคุณผู้ชมคะชุมชนริมทางรถไฟกำลังเผชิญปัญหาความกังวลใจเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นกลุ่มเปราะบางมากเพราะถ้าวันหนึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยจากโครงการพัฒนาทางรถไฟกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นคนไร้บ้านทันทีค่ะ นี่คือภาพของชุมชนหนองแวงใหม่นะคะมีสมาชิกประมาณสัก148ครัวเรือนค่ะที่นี่เป็นหนึ่งในชุมชนเปราะบางที่อยู่ริมทางรถไฟน้องๆอาสาสมัครนักศึกษาฝึกงานลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลแล้วก็พบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปเก็บของเก่า ก่อนหน้านี้ชาวชุมชนหนองแวงใหม่เขาย้ายจากชุมชนเดิมซึ่งมีการพัฒนาที่อาศัยมาอยู่ที่นี่แหละค่ะโดยมีการขอความอนุเคราะห์และได้รับความร่วมมือจัดสรรพื้นที่พักอาศัยชั่วคราวด้วยการเช่าที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อจะได้อยู่กันนะคะย้ำว่าเช่านะคะที่เห็นแบบนี้ไม่ได้อยู่ฟรีค่ะแต่ล่าสุดชาวบ้านพบว่าพื้นที่บริเวณนี้อยู่ในแผนดำเนินการพัฒนาที่ดินรถไฟอีกครั้งหนึ่งทำให้ชาวบ้านมีความกังวลใจว่าอาจจะต้องอพยพย้ายถิ่นและอาจจะไร้ที่อยู่อาศัยค่ะ
ปัญหาที่เห็นชัดเจนเลยก็เรื่องที่อยู่อาศัย เพราะว่าคนที่อยู่ในที่ของการรถไฟบ่ว่าสิเป็นทั้งสองฝั่งบ่ว่าสิเป็นรางคู่หรือว่ารถไฟความเร็วสูง เขาบ่มีพื้นที่ในการถ้าเขาย้ายออกนี่เขาบ่มีหม่องอยู่เด้ เขาบ่มีหม่องอยู่เลย เขาจะต้องกลายไปเป็นคนเร่ร่อน คนไร้บ้าน เพราะว่าเมื่อก่อนที่เขาเฮ็ดรถไฟ รางคู่เขาจะเฮ็ดฝั่งซ้ายมือ ชุมชนเทพรักษ์หาถือลือกันเป็นแถว จากที่เคยมีบ้านอยู่ เขาก็ต้องกลายไปเช่าบ้านอยู่ ทางที่ดีคุณอาสิลงมาเบิ่งพื้นที่มาเปิดเผยข้อมูลการก่อสร้างมาเปิดเผยข้อมูลการพัฒนาให้ชาวบ้านรู้แล้วเขาสิได้ หาทางออกร่วมกันว่าคันมันจำเป็นที่จะต้องเฮ็ดอีหลีเนี่ยสิหมู่เฮาไปอยู่ไสเฮ้อหาหม่องให้เฮาอยู่แน่จังซั่นจังซี่มันยังมีเหลือ
สถานการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ที่ชุมชนหนองแวงใหม่ที่ขอนแก่นเท่านั้นนะคะแต่ว่าอาจจะมีชาวบ้านหรือว่ากลุ่มเปราะบางในเมืองที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงตั้งแต่นครราชสีมาไปจนถึงหนองคายค่ะซึ่งเรื่องนี้มีคณะทำงานนะคะเขาจะทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ยื่นข้อเสนอต่อการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมแล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อจะหาทางออกให้กับกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ค่ะไปต่อกันที่เรื่องของความมั่นคงทางอาหารกันบ้างนะคะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 คุณผู้ชมคะรอบแรก เราได้เห็นภาพของการสร้างความมั่นคงทางอาหารซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะจุดหนึ่งที่มีการรายงานกันมาอย่างต่อเนื่องก็คือภาพที่สงขลาค่ะคุณผู้ชมจุดนี้ก็คือชุมชนมัสยิดบ้านบนจังหวัดสงขลาชาวบ้านเขาร่วมกันสร้างสวนแบ่งปันขึ้นมานะคะซึ่งเป็นพื้นที่ผลิตอาหารสำหรับคนในชุมชนค่ะอยากจะให้ทีมงานลองเปิดภาพนะคะผ่านทางคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะเพื่อจะได้เห็นพิกัดนี้นะคะเป็นภาพพิกัดที่คุณอภิศักดิ์ทัศนีรายงานมาจากย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลานะคะปักหมุดรายงานจากที่นั่นค่ะเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่มีการจัดกิจกรรมเสวนาถึงเรื่องของการสร้างพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารนะคะเขาใช้ชื่องานเสวนาว่าสวนแบ่งปันพื้นที่ร่วมสร้างสายสัมพันธ์อะไรในชุมชนบ้าง นี่เป็นกิจกรรมของชาวชุมชนมัสยิดบ้านบนร่วมกับสงขลาฟอรัมนะคะงานนี้มีชาวชุมชนที่นั่นแล้วก็มีโต๊ะอิหม่ามมัสยิดบ้านบนไปร่วมกันสะท้อนบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในสวนแบ่งปันนี้ค่ะที่สำคัญคือมีนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะคะเข้าไปร่วมรับฟังแล้วก็ช่วยสะท้อนข้อมูลมุมมองเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนโดยใช้ต้นทุนที่มีอยู่แล้วอย่างสวนแบ่งปันนี่แหละค่ะ ต้นทุนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพก็คือต้นทุนสวนแบ่งปันที่มีอยู่แล้วนะคะเป็นพื้นที่กลางค่ะสำหรับใช้ประโยชน์ของคนในชุมชนผลิตอาหารจากการปลูกนะคะทำให้คนในชุมชนนั้นได้รับประทานอาหารที่ปลอดสารเคมีดีต่อสุขภาพค่ะแล้วก็มีการพบปะพูดคุยกันก็ยิ่งทำให้เกิดพื้นที่ที่ทรงคุณค่าสำหรับชุมชนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เนี่ยก็คือว่านอกจากจะได้ผลผลิตในเรื่องของผักปลอดสารพิษนะครับแล้วก็แหล่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วเนี่ย ชุมชนยังมีกิจกรรมหลากหลายนะครับเช่นการออกกำลังกายนะครับการ ฝึกวินัยให้กับเด็กนะครับในการเข้ามาช่วยดูแลเช่นรดน้ำนะครับหรือว่าการมีกิจกรรม ร่วมกันสิ่งเหล่านี้จริงๆเนี่ย เราสามารถจะประเมินได้เช่นเดียวกันว่ามันเกิดการประหยัดให้กับ คนในชุมชนครับเช่นพอออกกำลังกายเนี่ยแทนที่เราจะต้องไปเสียเงินเข้าฟิตเนสใช่ไหมครับเราก็ไม่จำเป็นก็คือเราสามารถมาจะออกกำลังกายที่นี่ในทางลักษณะของทุนเนี่ย อาจจะพูดได้ว่านี่เป็นการสร้างทุนทางสังคมของชุมชนนะครับผ่านตัวสวน แบ่งปันอันนี้นะครับ
อันนี้คือส่วนดีที่จะถ้าเยาวชนเข้ามาเยอะๆเนี่ย เด็กก็จะได้ปลูกฝังเขาจะเห็นว่าเราทำอะไรเขาสนุก ถึงแบบเนี้ยตัวเล็กเนี่ยอย่าป้ามันทุกวันแต่ต่างเขาเห็นผู้รักผู้ใหญ่ใช้ละว่างในประโยชน์ส่วนใหญ่ปลูกผักต้นครัวแบ่งปันหรือใครจะมาเอาก็ได้แต่เราจะเป็นผู้ปลูก ใครบางทีต่างหมู่บ้านเลยเขาก็ร้านค้าเลยบางทีเขามีค่านูค่านี่ค่าดิบค่าพริกอย่างนี้เขาจะมาหยิบไปเลยเดี๋ยวไม่ต้องคอยอยากใครเพราะเราซื้อว่าเรานี่คือ แบ่งปันให้ซึ่งกันและกันนะคะ
กิจกรรมที่เกิดขึ้นกลางชุมชนล่าสุดมีการมอบรางวัลให้เด็กดีที่มีจิตใจเพื่อส่วนรวมนะคะ มอบให้กับน้องๆที่ช่วยรดน้ำต้นไม้เป็นประจำ เรื่องเล็กน้อยแต่ว่าเป็นสิ่งดีที่สร้างภูมิคุ้มกันของชุมชนค่ะ นอกจากนี้ยังพูดถึงการอยู่ร่วมกันของผู้คนที่หลากหลายในชุมชนมัสยิดบ้านบน ซึ่งสวนแบ่งปันถือเป็นพื้นที่กลางที่ทำให้คนในชุมชนเข้าใจใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ
สามศาสนานะคะในชุมชนนี้มีทั้งพุทธทั้งจีนทั้งไทยแต่ส่วนมากกันเป็นอิสลามใครว่างก็มาช่วยกันชุมชนก็บายใจบางทีวันไหนว่างก็หลด หาของกินคนละอย่างคนละอย่าง มานั่งร่วมกินกันตรงนี้ค่ะ นั่งกินเนี่ยตึงคุยสนุกกันนี่คุยกันใครมีอะไรก็เอามาเล่ากันฟัง
พอตอนเย็นๆสัก4 โมง 5 โมงเนี่ยพอเลิกงานมันก็มาแล้ว มารดน้ำพักมั่งตักน้ำใส่ตุ่มมั่งเพราะว่าต้องตักใจวิธีตักนั้นตักกับทั้งนั้นตักใส่ตุ่มถึงรดเจอรดใช้ประโยชน์เยอะคนก็มาเอาพักมั่งเอานุกดีแต่ว่าแล้วหลายคนช่วยนะช่วยกันจังเด็กกันโดนมาทุนมาแถวเราเด็กมาด้วย
การจัดวงเสวนาที่เห็นในภาพครั้งนี้เป็นกิจกรรมเริ่มต้นนะคะ หลังจากชุมชนเขาสร้างสวนแบ่งปันขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโควิด -19 ระลอกแรก หลังจากนี้บอกคุณผู้ชมเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมลักษณะนี้มาเรื่อยๆ คุณผู้ชมทางบ้านที่อยู่ใกล้ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ทั้งหมดนี้คือ C-Site Focus นะคะ ช่วงนี้กลับไปที่คุณวันวิสาคุณธีรเดชค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวิภาพร